ถ้าคุณอยากได้บ้าน สอง ชั้นเท่ๆ สไตล์โมเดิร์นสุดล้ำ ทำเลหน้าสวนติดคลับเฮาส์ในราคาเริ่มต้นแค่ สอง ล้านกว่าๆ ต้องดูคลิปนี้ค่ะ โครงการนี้นะคะ โครงการ บียอนด์ สุรนารายณ์จอหอ ก่อตั้งขึ้นภายใต้สโลแกนที่ว่าบ้านเท่ๆที่อยากให้โลกเห็น เป็นโครงการขนาดพอดีพอดี ตั้งอยู่โซนจอหอ มีบ้านอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก หลังค่ะ เส้นทางเข้าเยี่ยมชมโครงการ เส้นทางแรกลูกค้าสามารถเข้าซอยสุรนารายณ์ซอย หก เข้ามาเพียง หกร้อย เมตรเท่านั้น เส้นทางที่สอง เข้าทางถนนบายพาสขอนแก่น ทางเข้าเยื้องกับจุดพักรถรานพักดี เส้นทางที่สาม เข้าทางถนนมิตรภาพหนองคาย เข้าซอยบ้านปูนได้เลยค่ะ โครงการตั้งอยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซ่าเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นค่ะ และยังอยู่ใกล้ห้างอื่นๆอีกมากมาย อาทิเช่น บิ๊กซี เทอร์มินอล โลตัส และยังอยู่ใกล้ตลาดสะครก ทำให้สะดวกสบายในการไปจ่ายตลาด งานนี้รับรองถูกใจเหล่าแม่บ้านทุกท่านแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพื้นที่ภายในโครงการกันนะคะ ว่าด้านในจะเป็นยังไงกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ เส้นทางการออกแบบทั้งโครงการของเรานะคะ ถูกออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยว ล้ำสมัย ทำให้ผู้อยู่อาศัยดูภูมิฐาน สง่างาม ซุ้มขนาดประมาณนี้ส่วนใหญ่จะถูกสร้างอยู่ในโครงการบ้านที่ราคา ห้า ล้านถึง สิบ ล้านบาทเลยทีเดียว แต่โครงการนี้ราคาเริ่มต้นแค่ สอง ล้านกว่าๆเท่านั้น การเข้าออกโครงการเป็นระบบ Easy Pass และมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถนนภายในโครงการและถนนหลักกว้างถึง สิบสอง เมตร ทำให้การจราจรภายในโครงการสะดวกสบาย ไม่อึดอัด ลูกบ้านสามารถจอดรถหน้าบ้านของตัวเองได้แบบสบายๆเลยค่ะ และจุดที่ฟานยืนตรงนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของสวนสาธารณะขนาดใหญ่ของโครงการค่ะ เราได้ทำการยกสวนต้นสนขนาดใหญ่สไตล์ยุโรปมาวางไว้ในโครงการของเราเลยค่ะโดยบ้านสองชั้นของเรานะคะ จะหันหน้าไปทางสวนทั้งหมด และบ้านฝั่งตรงข้ามจะอยู่ค่อนข้างไกลจากกัน ทำให้ไม่มีปัญหาเรื่องการจอดรถขวางหน้าบ้านของลูกบ้านแต่ละท่าน และที่สำคัญนะคะ มีความ privacy สูงด้วยค่ะ และใกล้ๆกันนะคะ จะเป็นในส่วนของ Clubhouse ของโครงการค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วย Co-working Space ซึ่งเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ให้ลูกบ้านได้เข้ามาใช้งานกัน ไม่ว่าจะเป็นนั่งพักผ่อน อ่านหนังสือ หรือเป็นจุดนัดพบกับกลุ่มเพื่อนๆ อีกจุดหนึ่งก็คือในส่วนของฟิตเนสขนาดใหญ่ค่ะ จุดนี้นะคะรับรองว่าเอาใจสายรักสุขภาพอย่างแน่นอนค่ะ เพราะเรามีเครื่องออกกำลังกายระดับ high-end หลากหลายอย่างให้ลูกบ้านได้เลือกใช้ ไม่ว่าจะเป็นจักรยาน ลู่วิ่ง จุดยกดัมเบล พื้นที่โยคะที่ได้มาตรฐาน งานนี้บอกเลยว่าถูกใจลูกบ้านทุกท่านแน่นอนค่ะ เอาละค่ะถึงเวลาแล้วนะคะที่ฟันจะพาไปชมในส่วนของบ้านตัวอย่างของโครงการของเราค่ะ สำหรับบ้านสองชั้นของเรานะคะฟังก์ชันมีครบจบไม่ต้องต่อเติมอะไรเพิ่มอีกงานนี้เรียกได้ว่าลูกค้าสามารถหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยค่ะ วัสดุหลังคาของบ้านนะคะฟางภูมิใจนำเสนอมากๆค่ะเพราะโครงการ บียอน ค่ะใช้เป็นหลังคาเหล็กฉนวน พี ยู หรือฉนวนโฟมหนาถึงหนึ่งนิ้วมีคุณสมบัติในเรื่องของการป้องกันความร้อนและป้องกันเสียงรบกวนได้เป็นอย่างดีค่ะ บ้านหลังนี้จัดฟังก์ชันการใช้งานเรียกได้ว่าเขาออกแบบมาดีจริงๆค่ะโดยเขาจะออกแบบให้มีฟังก์ชันห้อง Living Room เป็นสี่ตอนด้านหน้าเป็นห้องรับแขกส่วนที่สองเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ส่วนที่สามเป็นพื้นที่รับประทานอาหารและส่วนสุดท้ายก็คือห้องครัวค่ะซึ่งการจัดห้องครัวให้ติดกับห้องรับประทานอาหารจะทำให้การใช้งานนั้นสะดวกสบายยิ่งขึ้นค่ะจุดเด่นของบ้านหลังนี้อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือฝ้าเพดานสูงค่ะ โดยบ้านหลังนี้นะคะมาพร้อมฟังก์ชันการใช้งาน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำและ สอง ที่จอดรถค่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องนอนแรกกันค่ะ ห้องนอนแรกนะคะจะอยู่ในส่วนของชั้นล่างของบ้านค่ะไว้สำหรับครอบครัวไหนที่มีผู้สูงอายุหรือลูกค้าสามารถดัดแปลงห้องนี้ให้เป็นห้องอเนกประสงค์ก็ได้ค่ะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของห้อง Master Bedroom กันนะคะ ห้องนอน Master Bedroom นะคะถือว่ามีขนาดพอดีกับการใช้งานจริงค่ะที่ฟังชอบมากๆเลยก็คือ Walk-in Closet ค่ะซึ่งสำหรับบ้านไซส์ขนาดนี้ถือว่าใหญ่มากเลยทีเดียวและก็ยังมีห้องน้ำส่วนตัวต่อเนื่องกับห้องแต่งตัวอีกด้วยอีกจุดหนึ่งนะคะห้องนี้จะมีในส่วนของระเบียงบ้านค่ะที่สามารถออกไปใช้งานได้จริงในส่วนของห้องตรงข้ามของห้องนอน Master Bedroom นะคะก็ยังมีห้องนอนอีกห้องนึงค่ะซึ่งห้องนี้นะคะเขาออกแบบมาได้ใหญ่เกินคาดค่ะเพราะสามารถวางเตียงนอนได้ถึงสองเตียงถือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ สำหรับบ้านสองชั้นหลังใหญ่ทำเลหน้าสวนติดคลับเฮาส์ถนนกว้างเดินทางสะดวกในราคาเริ่มต้นแค่สองล้านกว่าๆต้องหลังนี้เท่านั้นค่ะลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถเข้าเยี่ยมชมโครงการได้ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาของทุกวันบ้านหลังใหญ่หน้าสวนรอทุกท่านอยู่แล้วพบกันที่โครงการ บียอน สุรนารายณ์จอหอสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ